ว่าหัวแต่ออกมาแน่เลยนี่ <laughs> หมาเพิ่งออกมาเหรอ โอ้ยทำไมออกมาสายแท้ ได้งานยังนี่
ยังเลย
โอ้ยังไม่ได้งานเลย โอ้ เมื่อคืนนี้ดึกเลยดี
3 ทุ่ม
3 ทุ่มโอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะ3 ทุ่ม โอ้เดี๋ยวก็ได้ โอ้00อยู่เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้แว่นมาฝากมาหาครับ
แม่เล่นสงกรานต์เนี่ย
แว่นเล่นสงกรานต์เอาดูดิใส่ได้ไหม ดู แกะดูสิ
ซื้อมาทำไมเสียตังค์
โอ้ของแท้ครับ แว่นว่ายน้ำพี่น้อง
เอ้ยเสียตังค์เสียเงินเสียทองเปล่า
แว่นว่ายน้ำเอาใส่ดูดิใส่ได้ไหม โอ้
อันนี้ใช้ได้นะกันแมลงกันอะไรเข้าตาได้
กันก็ กันแสงกันแดดกันลมอะไรได้ด้วย ใช่
ใช้ได้
<laughs> โอ้เท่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 ครับ จ่ายด้วยนะจ่ายด้วยนะครับ100ครับ <laughs>